ถัดมานะครับ การ enable นะครับ หรือการเปิดใช้งาน OSPF นะครับ จะมีการเปิดใช้งานเป็น per interface เราอยากให้ interface ไหนหรือ port ไหนที่เชื่อมต่อไปเนี่ย มีการส่ง hello ออกไปนะครับ ของ OSPF เนี่ย ก็สามารถที่จะ enable ขึ้นมาได้นะครับ เราจะ enable OSPF process ขึ้นมาก่อนให้มัน run process OSPF ขึ้นมาด้วยคำสั่งนี้ router OSPF ตามด้วย process ID นะครับ เลข1ตัวนี้คือ process ID process ID ก็คือหมายความว่าเป็น process 1 process 2 process 3เหมือนเราสั่ง run process ทั่วไปครับ process งานอะไรเงี้ยนะครับ เป็นเบอร์อะไรก็ได้ครับ ไม่ซีเรียสนะครับ พอเราสั่ง run process ขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ ก็จะมี command อยู่ข้างในชื่อว่า command network นะครับ command network โอเคไหมเมื่อเราใช้คำสั่ง network มันทำอะไรบ้างกรอบนี้สำคัญนะครับ เมื่อเราใช้คำสั่ง network นะครับ จะเป็นการสั่งให้เราเตอร์ทำงานดังนี้ครับ คือ 1 เปิด OSPF ให้ทำงานบน interface นั้น เห็นไหมครับ อันที่ 2 ส่ง hello ออกไป เพื่อสร้างความสัมพันธ์กับเราเตอร์เพื่อนบ้านที่เชื่อมต่ออยู่ที่ interface นั้นๆนะครับ อันที่ 3 นะครับ ประกาศหมายเลขเครือข่ายที่อยู่บน interface นั้นเนี่ย เข้าไปยัง OSPF หรือประกาศให้เพื่อนบ้าน เห็นไหมครับ โอเคนะทำ3อย่าง โอเคไหมครับ ทีนี้พอเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูนะครับ การใช้งานกันก่อนนะครับ ว่าเฮ้ย command ตัวนี้มันอะไรวะเนี่ยเลขมันใส่อะไรยังไงนะครับแต่ว่าตอนนี้ให้เรารู้แบบนี้ก่อนว่าถ้าเราใช้ command network เนี่ยสิ่งที่มันทำเลยคือ 1 enable OSPF บน interface นั้นขึ้นมา 2 ส่ง hello เพื่อสร้างความสัมพันธ์ คือมันพอ enable แล้วใช่ไหมมันก็จะส่ง hello ออกไปเพื่อสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านที่ interface นั้นๆ 3 นะครับ ประกาศหมายเลขเครือข่ายที่ interface นั้นเนี่ย ไปให้เพื่อนบ้านที่เป็น OSPF เหมือนกันนะครับอ่ะมาดูตรงนี้ก่อนครับ wildcard mask เรารู้จัก subnet mask ใช่ไหมแล้วก็รู้จัก wildcard mask ต่อ wildcard mask ใช้ในการกำหนดส่วนของหมายเลข IP ที่เราสนใจคำว่า wildcard ก็คือเอาไว้ฟิลเตอร์นะเอาไว้กรองว่าเฮ้ยเราสนใจ IP ตัวไหนนะครับ มีลักษณะการใช้งานคล้ายๆกับ subnet mask แต่จุดประสงค์จะต่างกันนะครับ หน้าตาของมันก็คือเป็น 32 บิตเหมือนกันเลยนะฮะนะครับ แต่ว่าบิตที่เป็น0นะครับ จะเป็นบิตที่เราสนใจหมายเลข IP ที่ตรงกับบิตนี้ จะต้องเป็นเลขนี้เท่านั้น แต่ถ้าเกิดบิตไหนที่เป็น1นะครับ เราไม่สนใจเป็นหมายเลขอะไรก็ได้ผมยกตัวอย่างนะครับ 192.168 นะครับ .10.1 นะครับ wildcard mask 0.0.0.255 เอามา compare กันนะครับ บิตที่เป็น 0 เทียบกับ subnet mask คือบิตที่เราสนใจ เห็นไหมฮะ แสดงว่าอันนี้ถ้าเราเขียนแบบนี้นะครับ เขียน IP คู่กับ subnet mask ตัวนี้แสดงว่าเราสนใจ 192.168.10 ส่วนบิตที่เป็น 1 ข้างหลังนะครับ บิตที่เป็น 1 เห็นไหมฮะ ตรงนี้เป็น 1 หมดเลยใช่ไหมแสดงว่า octet ที่ 4 ข้างหลังเนี่ยเป็นบิตที่เราไม่สนใจไม่สนผมก็ใส่ x หมายความว่าเป็นอะไรก็ได้ครับ หมายความว่าถ้าผมเขียน IP คู่กับ subnet mask ตัวนี้นะครับ เช่น 192อย่างเช่นตัวนี้ก็ได้นะครับ 192.168.10.1 เนี่ย แล้วก็ wildcard เป็น 0.025 เนี่ย มี IP อะไรบ้างที่มัน match นะครับ 192.168.10.1 match ไหม match เห็นไหมครับ เพราะว่าสนใจ 3 octet อันหลังเป็นอะไรก็ได้ 192.168.10.100 match ไหม match ครับนี่ไงเพราะ3 octet สนใจ3 octet สนใจ3 octet คือ3 octet ต้องเป็นเบอร์นี้เท่านั้นนะครับ เบอร์ที่เหลือที่เราไม่สนใจเนี่ยที่เป็น x เนี่ย octet ที่หลังเนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้ โอเคไหมครับ พอ get ไหมอันนี้คือความหมายของ sub ของ wildcard mask นะครับทีนี้ wildcard mask จะถูกใช้ใน command network บน OSPF เพื่อ enable การทำงานบน interface อย่างนี้ครับ เราเตอร์มี 4 ขามีเราเตอร์ตัวอื่นอยู่นะครับ run OSPF โอเคไหมฮะ ตรงกลางเรากำลังจะ run OSPF นะครับเห็น IP ที่ผมเขียนไหมฮะ โอเค เวลาเราใช้ command network คืออย่างนี้ครับ อย่างนี้ก่อน command network ทำหน้าที่อะไรจำได้ไหม1นะครับ enable OSPF ที่ interface 2 ส่ง hello ไปที่ interface นั้นๆนะเพื่อสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้าน 3 ประกาศ network นะครับ ประกาศหมายเลข IP ที่อยู่บน interface นั้นเนี่ยไปยัง OSPF 3 อย่างเนาะ เพราะนั้นเวลาที่เราจะใช้งาน OSPF เราต้องใช้ command network เพื่อ enable เพื่อเปิดการทำงานว่าอยากให้ interface ไหนทำงาน แต่คือ เวลาใช้งานเนี่ยเราต้องใช้ผ่าน command network ครับ คือมันทำงานอย่างนี้ network command ใส่ IP เข้าไปนะครับ สมมุตินะครับ ใส่ wildcard เข้าไป เห็นไหมครับ ทำงานยังไงดู IP match กับ wildcard เห็นไหมฮะ สนใจอะไร อย่างภาพนี้สนใจอะไรครับ เห็นไหม wildcard เป็นศูนย์หมดเลย แสดงว่าสนใจทุกบิต ถูกไหมสนใจตรงเนี้ยทุกบิตเลย แสดงว่า ต้องเป็น IP เบอร์ 10.0.0.1 เท่านั้น ต้องเป็นเบอร์นี้เลยนะ เป๊ะๆ เพราะ wildcard เราบอกเป็นศูนย์หมด ถูกไหม ต้องเป็นเบอร์นี้เลยเท่านั้น เสร็จแล้วพอเราได้ wildcard เราเอา wildcard มาทำอะไรครับ มาใช้กับ command network ครับ command network ทำอะไร 1 enable OSPF บน interface นั้นๆ ถูกไหม วิธีการของมันก็คือว่า พอมันเห็นแล้วครับว่า เฮ้ย นี่ไง wildcard match กับ นะ IP ที่เราเขียนขึ้นมาเนี่ย สนใจ 10.0.0.1 ใช้งานกับ OSPF ที่เป็น network enable OSPF บน interface มันก็จะไปหาเลยครับ เนี่ยฮะ command network ครับบนเราเตอร์มันจะไปหาเลยครับ ที่เราเตอร์บอกว่า เฮ้ย interface ไหนวะที่มี IP เป็นเบอร์ 10.0.0.1 เนี่ย แบบเป๊ะๆเลยแบบเบอร์นี้เลย เห็นไหมฮะ เบอร์ไหนฮะ interface เรามี interface A นะ interface B interface C แล้วก็ interface D อ่ะ interface ไหน นะครับ ที่มี IP ของ wildcard นะครับ ตรงตามที่ผมเขียนเลย interface ไหนครับ A B C D ไหน ยังไหวกันไหมฮะ พิมพ์มาหน่อยครับ <laughs> A ไหมฮะ ทุกคนเห็นเป็น A ใช่ไหม เพราะนั้นหมายความว่าพอมันเป็น A นะพอมันเป็น A นะ มันทำยังไงฮะ นี่ไง มันเห็นแล้วว่าเป็น A ใช่ไหมป้างเขาให้ เห็นแล้วว่าเป็น interface นี้ มันก็จะทำตามคำสั่งของ command network ครับ ก็คือ 1 อะไรฮะ 1 คือ enable OSPF interface A ขึ้นมา โอเคไหมครับ enable OSPF interface A ขึ้นมานะครับ พอ enable เสร็จแล้วทำอะไรต่อครับ ส่ง hello ส่ง hello ออกไปนะครับ เห็นไหมส่ง hello ออกไปนะ ส่ง hello ออกไปเพื่อไป form neighbor ไปเป็น neighbor กับไอตัวข้างบนที่มันเปิดรออยู่แล้ว ไอตัวข้างบนเนี่ยมันเปิดอยู่แล้ว มันส่งมาให้อยู่แล้ว นะส่งแลกกัน พอส่งเสร็จปุ๊บเป็นเพื่อนบ้านกันเสร็จถูกไหมครับ มันก็จะประกาศ network ของตัวมันเองตรงนี้บน interface นี้นะ ไปให้เพื่อนบ้าน โอเคไหมครับ ประกาศ interface ตัวเนี้ยนะครับ สีแดงประกาศ interface ตรงนี้นะครับ ไปให้เพื่อนบ้าน ที่ run OSPF ด้วยกัน เห็นไหมฮะ นี่คือ command network โอเคนะ ถัดมามาดูกันต่อครับ ผมเขียนอย่างนี้ Wildcard เป็น ถ้าผมเขียนแบบนี้ แสดงว่าที่ผมเขียนเนี่ย มันจะไป enable OSPF ที่ interface ไหนครับ A B C D หรือไม่มีเลย ถ้าผมเขียนแบบนี้แสดงว่ามันสนใจอะไรฮะ นี่ไง สนใจ3 octet เห็นปะต้องเป็นเบอร์นี้เท่านั้นเลย นี่ต้องเป็นเบอร์นี้ ก็คือต้องขึ้นต้นด้วย 10.0.10 ครับ ข้างหลังเนี่ยไม่สนใจเป็นอะไรก็ได้ เห็นไหม มันก็จะไปเฟ้นหาหรือว่า ไปค้นหาในเราเตอร์ตัวเนี้ย เฮ้ย interface ไหนวะ ที่ขึ้นต้นด้วย 10.0.10 เราไปเจอครับ นี่ไง interface นี้เห็นไหมขึ้นต้นด้วย 10.0.10 ข้างหลังไม่สนใจครับ จะเป็นจุด1.2.3ไม่สนใจ เห็นไหมพอมัน match ปุ๊บ ด้วย command network นะครับ มันทำอะไร มันก็จะ enable OSPF ใช่ไหมที่ interface นี้ขึ้นมา ส่ง hello ออกไป เห็นไหมฮะ แล้วก็ประกาศ network ใช่ไหมครับ ที่อยู่บน interface นี้สีแดงไปไหนละ ประกาศ network ที่อยู่ใน interface นี้ไปให้เพื่อนบ้านที่เป็น OSPF ด้วยกัน และนะ เมื่อกี้เรามี interface บนอยู่แล้วใช่ไหมครับ interface นี้ก็ถูกประกาศขึ้นไปให้ไอ้นี่ด้วย เห็นปะและของเดิมตรงนี้ประกาศลงมาให้ไอ้นี่ด้วย เห็นไหมฮะ โอเคไหมนะครับ มันเลยเป็น dynamic ไงนะครับ โอเค ผมว่าน่าจะพอเห็นภาพแล้วนะครับ ในการใช้งานแล้วก็ wildcard นะครับ โอเคครับ ทีนี้ ถ้าผมต้องการจะ enable ทุกขา อันนี้เอาไว้ทำใน lab ไว้เล่น lab สมมติ lab มีหลาย interface มากเลย ขี้เกียจมานั่ง network ทีละอันทำไงได้มั่งนะครับ ผมก็เขียนแบบนี้ได้ไหม network เป็นอะไรก็ได้นะ เขียนเป็นอย่างนี้แล้วกัน wildcard ผมเป็นตัวนี้เลยเห็นไหมฮะ 0.0.0 wildcard เป็น255หมดเลย แสดงว่า wildcard เป็น255หมดเลยคืออะไรก็ได้ x จุด x จุด x จุด x เลยถูกไหมครับ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บอะไรก็ได้คือมันก็จะ enable OSPF ทุก interface เลยครับ นะส่ง hello ออกไป แล้วก็ประกาศ network แลกกันไปแลกกันมา โอเคไหมฮะ อ่ะ น่าจะทำให้เข้าใจมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น ทีนี้ถ้าเราดูใน OSPF command นะครับ นอกจาก network wildcard แล้วมันมี area เห็นไหมฮะ ต่อท้ายเข้ามาด้วย มันก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ นะ คุณเติม area เข้ามานะครับ เห็นไหมคุณใส่ network นะครับ 10.0.0.1 wildcard 0.0.0.0 เพราะนั้น match กับขานี้ถูกไหมฮะ ถูกปะ match กับขานี้นะ แล้วคุณก็เติม command area 0 ไอ้ขาเนี้ย คุณก็จะอยู่ใน area 0โอเคไหมถัดมาครับ ขานี้ 172 คุณก็ network ใช่ไหมครับ 172.16.1.1 นะแล้วก็ 0.0.0.0 สังเกตไหมผมจะชอบใช้ wildcard แบบนี้มันก็จะเขียนง่ายดี เพราะมันจะ match interface ตรงๆไปเลยนะแต่ถ้าคุณจะใช้ตามไอ้อะไรนะ ตาม wildcard ไอ้ตาม subnet mask ก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมเขียนอย่างนี้ก็ได้นะ คือมันไม่ได้ผิดนะ .1.0 ก็ได้ครับ สมมตินี้เป็น slash 24เราก็ใช้อย่างนี้แหละ คือใช้ได้เหมือนกัน ถ้าคุณเข้าใจ concept อะว่าแบบมัน match อันไหนอะไรเงี้ย มันใช้ได้เหมือนกันไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก CCNA เนี่ย อย่างในเวอร์ชันก่อนหรือปัจจุบันไม่แน่ใจแล้วนะครับเขาก็จะไม่ได้สอนในเวอร์ชันก่อนเขาจะสอนว่าคุณต้องใช้ wildcard เนี่ยตาม subnet mask นะ subnet mask เป็นแบบนี้ wildcard ก็จะเป็นแบบนะจะเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแต่จริงๆคือถ้าคุณเข้าใจว่า subnet mask เอ้ย wildcard ทำงานยังไงเนี่ย ก็แล้วแต่ใช้ของจริงเนี่ยก็แล้วแต่คุณใช้ครับ คุณเข้าใจ wildcard คุณก็สามารถที่จะใช้แบบไหนก็ได้นะครับอ่ะโอเค สมมติอ่ะผมเขียนแบบนี้นะ แล้วผมก็ใส่ area 0เห็นไหมมันก็จะไปดู interface นี่อ่ะ match ใช่ไหมครับ match ก็จะ enable OSPF ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะอยู่ใน area 0 ไปเห็นไหมก็ connect กันเข้ามาละเป็น area 0 ขาข้างล่างสองขา ถ้าคุณทำเป็น area 1 หรือ area อื่นๆนะครับอ่ะผมก็สมมติเป็น 192.168.1.1 คุณก็ network ใช่ไหม 192.168.1.1 0.0.0.0 เป็น area 1สมมติตรงนี้นะ area 1 นะครับ มันก็จะ enable ขาเอาสีแดงแล้วกันอ่ะ enable ขานี้ขึ้นมานะขาล่างเนาะขานี้ แล้วก็ขานี้ก็จะอยู่ใน area 1 เห็นไหมฮะ ขาทางขวาคุณจะทำให้อยู่ area 2 ก็ได้นะครับ ก็เป็น area 2เห็นไหมแล้วเวลา traffic มันจะวิ่งกันเนี่ย ก็จะวิ่ง สมมุติว่าจากฝั่งตรงนี้นะ ฝั่งนี้เป็น area 1 area 1นะ ไอสีเขียวนี่เป็น area 2ครับ ไอสีชมพูนี่ area 0เห็นไหมฮะ traffic วิ่งก็วิ่งต้องวิ่งผ่าน area 0ถูกไหม1กับ2คุยกันตรงๆไม่ได้ปะก็ต้องวิ่งทางนี้ครับ โหสีหมดละนะครับ เอาสีเหลืองแล้วกันมองเห็นไหมไม่รู้ โอ้โหไม่ค่อยเห็นเลย เอาสีแดงนี่แหละอ่ะ วิ่งขึ้นมา area 1ใช่ไหมแล้วก็ไปผ่าน area 0ก่อนเนี่ยเห็นลูกศรผมไหมแล้วก็วิ่งเข้ามา area 2นะถ้าคุณมี multi area นะครับ area ที่เป็น standard area ต้องวิ่งขึ้นไป area 0นะครับ แล้วก็วิ่งลงมาใช่ไหมเพราะฉะนั้นการ config เนี่ยก็ไม่ได้ยากนะครับ คุณอยากให้ interface หรือขาไหนอยู่ area ไหนนะคุณก็ระบุเข้าไปนะครับ